วันนี้นะครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วน้องอุ๋งอิงมาถึงแล้ว อุ๋งอิงมาหอดแล้วพี่น้อง ผู้ใดนั่นน่ะผมไม่เย้าน่ะ อันนี้ตัว ตั้งดาว คนไทยแน่นอนเราปาเซฮะ น้องอุ๋งอิงสวัสดีครับไลฟ์สดลูก ย่างไปใส่เมื่อกี้นี่ ไปหาน้ำมากินเตี๋ย หิวเข่าเราบอ มาตัวเกี่ยวเขาไม่ยังเข่าบ่นี่ ขี้ไล่แท้ตัวเกี่ยวไหม โอ้นางเอกอยู่นี่ลืม นางเอกโจทย์ยังครับมันนี่
เหตุเกิดก่อนลำไหมค่ะ เพราะว่าแต่งเองค่ะ
โอ้ โหแต่งเองเลย
แต่งเองเอาไหมเอง
แต่กำลังบอกบอลโนนอยู่ว่าลาดปุ๋ยแน่
เออ บอกนี่
ลากสุดทางนี่กับบอซ้ำรถเราคันเดียว
แม่น
ขี่อย่างรถสร้อยคันละสี่สิบล้านลาดปูนนี่สองล้านกับบ่เบิดปะนั่น
บอกให้แน่ค่ะบอบิ๊กบอกให้แน่
เนาะ
ผู้อื่นบ่มีสิทธิ์หยังดอกมีแต่บอดบิ๊กเนี่ยสิบอกได้ค่ะ
เออ
ลูกน้องก็ซ้ำหมาตัวนี้
ซีตน
เออ
ทีมงานเนาะ
เขาเว่าหยังขึ้น
ล้อสร้อยล้อเดียวนี่ลาดปูนได้เลย
ลงทุน เอาคือค่ะ
ใช่ไหมคุณแม่
ไม่แมนค่ะ
อืม
ลูกน้องเว่าหยังคืนเนี่ยโอ้ยลงทุนหลายแล้วลงทุนหลายแล้วคุณน่ะ
อืม
เว่ารัดเฮาเฮาขอหยังก็บ่ได้หือบอดบิ๊กล่ะ
เพื่อนไหนตับ
ขอบารมีบอดบิ๊กเด้อบอกให้ในจักบาทอือ
โอเคไป เบนเบนเบน จะได้เลี้ยวจะได้ทัวร์ อีหยังซุ่มนี่คือสตาร์บัค บอสคือบริกิน สุกินกับสองคนนี่บอสตาร์บัคนี่ ใบบอสไม่กินน้ำเย็น
จะอ้วน
เฮ้ยซื้อมาฝากกันดีดีสตาร์บัคนั่นนะ บอสกินอเมซอนบอสกิน กาแฟนาริตะ เดี๋ยวศิลปินทีมงานเรามาไหว้พระเรื่องโตเกียวเรา
เร็ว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 
ทุกคนนั่นแหละที่แสดงวันนี้ นางเอกด้วยนะ
ไม่ยื้อเลย
นางเอกทั้งสองท่าน
เรียนไหวล่ะ เมื่อพบทางตันอย่าดันทุลังเลยนะ ไอ้ได้หรอครับ เรียบร้อยหรอไอ้นี่ก็เสร็จเหรอโอเคครับผม สวัสดีครับ
เมื่อพบทางตันอย่าดันทุลังเลยนาง
วันนี้เราเริ่มกี่ทุ่มครับผม
พี่เว้ยพี่เว้ยเก็บคลิปไว้หน่อยพี่เว้ยเก็บคลิปร้านน้อยหน่อยนะ อ๋อได้ กินก่อนเนาะ ได้ได้ได้อย่าไปพารอพอดี ผมกินอยู่ไหนอ่ะประกาศเป็นไหมให้
ตลอดปะ
รอดค่ะ
เอ่อซ้อมน้องอุ๋งอิ๋งก่อนนะครับครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งขึ้นเวทีได้เลยค่ะ เนาะซ้อมน้องอุ๋งอิ๋งก่อน อาจารย์ต้องตีมาแล้วพ่อตัวละชุดกันเลย แม่มาพ่อลูกหลานไหลเร็วเขามัวน่ะ
โอ้ย ว่าบ่เป็นยี่ดีเดมอนผมไม่เคยว่ามาตั้งทีอ่ะ
เออบอกบอกแบบพี่ได้บอกว่าหน่อย
เขาก็
เอามาเข้ามา
เออว่าว่าเนี่ย ว่าบ่เป็นเด้ อือเกิดมากกับมิได้พูดภาพว่าไปเบิด
ใช่ไหม
เขาก็ว่าอยู่
บอกลูกหลานเขาหน่อย
พญาโจก็ได้มันหนีเร็วเนาะสู พ่อเราขึ้นมาดูพญาโจแหม่
ที่จุดเราหารถตีไปรถนอกมั้ย
ก็อยากกับจุดบ่ายปกติไหม
เฮาเฮา เฮาเฮาจังไหวมื้ออื่นไปเป็นสวดก็ได้มื้อนี้ค่อยค่อยจุดธูปบอกให้บอกมันก่อนก็ได้
เออแล้วบอกเก้า
เพราะว่าเราให้ผู้เฒ่า เราพาว่าเรากันเมียเราหันเนี่ยบ่ฮู้
เมื่อพบทางตันสองรอบแล้วขอโทษครับผม อารมณ์พาไปครับผม
เขาก็ว่าไปที่ที่ตัวเดียวนี้
ลองเซฟบอลโนดครับผม
ผู้ใดมารับเร็วแท้ ก็ถือว่าละ
สวัสดีทุกท่านครับผม
สันป่าสิหาสันดินไปแล้ว แต่เดี๋ยวท่านมานั่ง
เมาถูบแล้วเมาถูบเด้อคู่คู่จุดเทียเดียวหลักกับแบ่งน้องเลยมันยังบ่โดน จุดร่วมกันเลยแหม่หลายๆ ใส่เทียน
สามได้หมด
ผมปักตะไคร้เรียบร้อยแล้วครับให้ง่วงเลยขึ้นนี่
เก้าก็ครบหมดเลย
เอาไปทัวร์เนี่ย
เยอะไหม มาให้บอลกันมา
สามอันได้
ได้รู้สามก็ได้
ดวงเดียวไม่อยู่พอยังครับอาจารย์ ฟังเดียว ฝนจะตกกู อันอื่นพอยานยานตาฝน เพิ่นมาเพิ่นบอกแล้วว่าเห็นได้ยินอยู่นิดนิดนิด ลินนิดนิดไม่ไม่เป็นไร
โอเค
ไม่ไม่สาด
โอเคค่ะ
นิดนิดไปนิดนิดแม่แรงมาแรงมาแต่จะสู
ไม่ได้
รับรองไม่ตกแน่นอน
ใช่
ถ้าไผตก
จะปักตะไคร้เหรอ
มีเพี้ยนเนี่ยว่าแดดออกมาสั่นเดียวกับว่าปุ๊บแดดมาสั่น
เออ
แม่ไม่ค่อยมากเลยรับรองว่าตกแน่นอน
อืม
ได้ไหมสแตม โอเค
พ่อกันอยู่มั้งสเต็ม
พออยู่นะสแตมลองอยู่ครับพี่เดี่ยวก็น่าจะพออยู่
ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะพี่น้องเด้อ น่าเห็นบอนางเอกนางเอกหน่อยสอบเซ็กซ่าเราไปให้โบดอกให้ฟังเสียงเลยซื้อ ยินดีต้อนรับเอาลูกสาวประจำที่มา น้องอุ๋งอิ๋งโตเกียวบันเทิงศิลป์
ฟ้าวดีครับผม
สวัสดีครับ ใช่หันมาทางนี้ก็ได้ครับ
ถ้าซื้อบัตรตกบ้านในกลุ่มแปดพันแล้วเหรอ เหรอ สคริปต์เมื่อวานก็ม่วนเลย
เออเอาสกิน
เดี๋ยว เมื่อวาน